ดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนชอบคำนวณนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทางดาวนะคะ ดาวดาวมีไว้เบิ่งนะคะ ดาวโจนส์นะคะ ดาว วี ไอ พี นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องแนะนำไม่สนับสนุนในการพนันชนะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะผม อ่ะ ดาวของเราเมื่อวานเป็นจังได เอ้มาอยู่เด้อ มา มาบนล่างเลยนะคะ เราทำได้ดาวเดียวนะทุกคน ใช่ไหม เราทำได้ดาวเดียว นี่ เห็นไหม หนูเน้นให้เลยเด้อ บอกให้เลยนะคะ นี่ นี่เห็นไหมนี่ นี่นะคะ หนูเน้นให้เลยนะคะ แต่ว่าดาวปกติไม่ ไม่เข้านะคะ มา วันนี้ดาวปกติมีลุ้นนะทุกคน หนูบอกเลย แก้วบอกเลยเด้อ เดี๋ยวจะเน้นให้เหมือนเดิมค่ะ ไม่เคยห่วงนะคะ บอกทุกไม่ พรุ่งนี้วันพฤหัสใช่ไหม สี่หกแปด อ้าว อ้าว ลืม แอดแก้ว กลัวเขาไม่รู้วันนี้นะคะ มีแค่เด่นแค่สามตัวเท่านั้น เจาะเท่านี้ค่ะ เจาะเท่านี้ เจาะเท่านี้ เจาะให้ ศูนย์สาม เอ้า ศูนย์หก ศูนย์เก้า สามสอง สามหก สามเก้า ไปแบบเร็วๆเลยค่ะ ฝนจะตกแล้ว สองหนึ่ง สองห้า สองแปดนะคะ สองศูนย์ ใช่ไหม อ่ะ สองศูนย์ อยาก สอง สี่ หก แปด สิบ เนี่ย หนูอยากได้ ได้อันเนี้ย นะคะ หนูจะเจาะให้ แค่นี้พอ วิน นี่นะคะ เด่นเด่นเด่น อ๋อ นี่ อืม แค่นี้ค่ะ จบปิ้งเลยครับผม เอาอีกหน่อยสิ ลาวเราไม่มาใช่ไหมลาวนี้ พอ อ่ะ เท่านี้เองค่ะดาวของเรา อ่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ให้เพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ วิ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะรวยๆปังๆนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ